เอาก่อนเลยพี่ วันนี้พี่เป้นำทีมนะครับ บอกเลยว่าเดือด อ่ะคนสวย วันนี้เป้อาวันนำทีมนะ <laughs> เดือดแน่ <laughs> ไปไป โหพี่ออยแกดูแลรถแบบอย่างเนียนอ่ะ เปิดแล้ว <laughs> ไปไป เออ อุ้ยอาหกคันนี้หล่อ <laughs> เบนซ์เฮ้ยเบนซ์มันก็เติมของแบบ เต็มแล้วเนี่ยมันจะปล่อยอยู่เนี่ย น้องมันจะไปเล่น R9 นะ แต่ R6 น้องมันก็เต็มแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> โหรถติดชิหาย เฮ้ยอุ้ยแม่สาวน้อย <laughs> แม่สาวน้อยอย่างพิ้วเลยดู เฮ้ยใจเย็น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 คนสวย โอ้โหดเกินจะล่อ GS ซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาไปดูของดีเมืองภูเก็ต นี่ดูทรงน่าจะรัสเซียนะ เออไม่ใช่คนไทยอ่ะ สาวรัสไบกี้รัสเซียแล้วดูดิโอ้โหสุดยอด <laughs> ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ <laughs> ไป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 ด้วยกันไป <laughs> หลุดจากเมืองมาแล้วนะบอกเลยว่าเดือดงานนี้เดือดแน่ <laughs> เป้อาวันนำด้วย <laughs> แต่ว่ารถยังเยอะอยู่เลยมันอยู่ชานเมืองอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย 500R ว่ะคิดถึง 500R โอ้โห <laughs> บอกเลยว่าเดือดครับ <laughs> ไปใครจะเปิด <laughs> เอ๊ะไหวลงแล้ว <laughs> โอ้ แต่ผมมากับเมียแรงมากไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้เปิดกันแล้ว โอ้ระวังระวังระวัง ข้างหน้ามียูเทิร์นนะ ต้องระวังหน่อย <laughs> วันนี้พาสายซ้อนมาด้วยเลย มันไม่ค่อยผิวเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ไปไปไป ไล่ใครไม่ค่อยจะทัน <laughs> พี่เป้กับพี่เอ็กไปไหนไม่รู้แล้ว <laughs> โอ้ GS โคตรแรง นี่พี่ออย650ครับ ยังรอ ดูลีลาเข้าโค้งหน่อย <laughs> อ๋อเจอแล้วเจอพี่เอกแล้ว โอเคเดี๋ยวไล่เก็บช็อตทุกคนกัน โอ้ตามทันสักที ตอนนี้ก็เหลือนาย R6 อีกคันหนึ่งนะ เห็นนายบอกว่าเดี๋ยวจะขี่ตามไปนะ R6 เบนซ์แม่งอย่างเนียนอ่ะ ดูแลดีครับคันนี้ ขี่ไปขี่มาจะถึงพังงาแล้วเนี่ย <laughs> ดูเมืองพังงาดิภูเขาโคตรสวยอ่ะ ถนนเปียก โอ้ยท่อจริงๆโคตรดีอะ ปึ้งปังปึ้งปัง ออกทริปแต่ละทีนะ ยาก
วันนี้ไม่รู้เป็นไรผมขับแปลกๆว่ะ
ฮะ
วันนี้ผมขับแปลกๆว่ะ
ยังไง
มันเร่งไม่ขึ้น
เร่งไม่ขึ้นเหรอ <laughs> เมื่อคืนหนักไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> เมื่อคืนเขากลับกันตี 2เลยอะเมื่อคืนหนักไปหน่อยแหละ <laughs> โอเค ไปกัน เมื่อวานเขาไปร้องคาราโอเกะกันนะ <laughs> กลับบ้านกันตี 2โอ้โห เฮ้ยไม่เจอว่ะปกติมันจะมีด่านอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้เลยเนี่ยป้อมเนี่ย <laughs> ผมนี่หลอนนะถ้าเจอด่านตรงเนี้ยแกเอาจริงอ่ะเออ โอ้ยเขาทำถนนใหม่ว่ะ โอ้ยบรรยากาศโคตรได้ โอ้โห สวยเลยแบบเนี้ย <laughs> ขี่ช้าเลยเจอถนนแบบเนี้ย เออพี่ออย เออบรรยากาศโคตรดีอะตรงเนินข้างบนเมื่อกี้ สวยเลย วิวสวยวิวสวย โอ้ยอากาศดีอะครับนอนๆ อากาศดีอะครับนอนๆ เสียดายรถแอบเยอะไป <laughs> โอ้ยถนนโคตรสวย อืม มันต้องอย่างนี้สิครับน้องๆ <laughs> แต่ว่าโค้งก็ลึกใช้ได้นะที่เนี่ย ระวังนิดนึง ดูดิ อืม แหมลูกพี่ทิ้งกันเลยนะ ทิ้งกันเลย <laughs> ผมมากับเมียนี่ทิ้งผมเลยนะ <laughs> balance มันไม่ได้นะ ซ้อนสอง <laughs> ผมไม่ชินโค้งว่ะ แต่โค้งลึกจริงนะ เส้นเนี้ย ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าวิดีโอเปิดอยู่หรือปิดอยู่อะ <laughs> ลืมไปแล้วเนี่ย <laughs> ไล่พี่ออยเอาถึงแล้วดีกว่า <laughs> ผมว่าจะไล่พี่ออยซะหน่อย ถึงแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ เข้าถนนใหญ่นะ จุดหมายต่อไปคือ ท้ายเหมืองนะครับ ไปไหนต่อเนาะ biker ถ้าถามว่าอันตรายไหมนะคือแบบผมบอกคำเดียวเลยว่า ทุกคนอ่ะมันรู้นะครับมันรู้ทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะ ว่าแบบความเสี่ยงมันมากขนาดไหนนะ <laughs> แต่มันก็อดใจไม่ได้นะ <laughs> ยังไงแวะปั๊มเติมน้ำมัน หาข้าวกินเหรอ โอเคน่าจะ แวะเติมน้ำมันหาข้าวกินนะ เห็นไหมยังไงยังไง โอเคเดี๋ยวผม เติมน้ำมันไว้ก่อนนะ เมื่อเช้าล่อไป630นะ <laughs> เป็นไง สนุกไหม สนุกไหม เหนื่อย <laughs> ไม่เคยหลับจริงๆนะเมียผมอ่ะ ผมพาหวด200บวกแบบโคตรบ่อยอ่ะแม่งไม่หลับ ไว้ โอ้โหดีดชิบหายเลย ดีดก้อนหินชิบหายเลย <laughs> ปกปักปก เป็น Bridgestone นะ R11
เราก็มาจากกระพงอยู่ดิ
ใช่ไหมโหดีดแบบเป๊ะปะเป๊ะปะเลยอะ โอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวแวะพักกินข้าวกับพี่ๆกัน
เล่นไม่ขึ้นเล่นอะไร
<laughs> สวัสดีครับทุกคนไปเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูรถพี่ๆกัน ไป <laughs> ฝรั่งชอบฝรั่งชอบ โอเคเดี๋ยวผมจอดรถก่อนนะเดี๋ยวพา เดินดูรถกัน วันนี้มีแต่ตัวเทพๆ เมื่อกี้ที่ปั๊มน้ำมันก็ แบตหมดนะ กะว่าจะพาดูรถสักหน่อยไม่ได้เลย <laughs> โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ท้ายเหมืองนะครับจังหวัดพังงานะ มานั่งกินข้าวกันแล้วก็กำลังจะมูฟกลับนะผมต้อง ไปทำงานบ่าย 2อ่ะ ไปเดี๋ยวพาดูแบบคร่าวๆนะ วันนี้ก็มากันอยู่6ลำนะครับมี ZX10 แล้วก็R6 น้องเบนซ์นะครับแล้วก็พี่ XGS นะ โอ้คันของเพียงนี่คือแบบเต็มอ่ะเดี๋ยวดูชุดหน้ากัน นี่ชัดๆเลยชุดหน้า เนียนๆ <laughs> แล้วก็มีของพี่เป้ R1 นะครับ อันนี้ สายยกนะยามาฮ่า2คันนี้ <laughs> กับ YR7 นะครับแล้วก็พี่ออย650นะ นี่พี่ออยก็ได้รถมาใหม่ก็เนียนๆนะช่วงเนี้ย วันนี้ไปเทโค้งมาสนุกเลย ขี่ไล่ใครไม่ทันเนี่ยวันเนี้ย โอเคไปกันดีกว่าครับกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> ไปพี่กลับกลับกลับ <laughs> ไป อ้าวเดี๋ยวผมออกไปก่อน ได้เวลากลับบ้านแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะ <laughs> เข้างานบ่าย 2 <laughs> ไป ผมโคตรเร้าใจเลยว่ะเวลาแบบ ยิงสับแล้วมัน ระเบิดตึ้งแล้วนะ <laughs> สะใจอะครับ โอ้ยพี่เป้เทโค้งอย่างโหดมาเปิดแล้ว ผมนี่ยอมเมียผมเลยอ่ะ เออสายซ้อนอ่ะพาหัว200แม่งก็ไม่กลัว <laughs> ได้เวลาท่องคาถากันแล้วล่ะ พุทธังบังตา <laughs> ธัมมังบังตา <laughs> สังฆังบังตา จงมองไม่เห็นข้า <laughs> จงมองไม่เห็นข้า <laughs> ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาล <laughs> ให้พี่ๆตำรวจ อุ้ยอุ้ยสะเทือน โอ้โหระนาดสะเทือนเลย จงมองไม่เห็นข้า